ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหาถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก
ครับผมวันนี้ก็เป็นงานเลี้ยงขอบคุณสื่อมวลชนประจำปีนะฮะแล้วก็ถือโอกาสเลี้ยงวันปีใหม่แล้วก็ตรุษจีนด้วยนะครับก็เอ่อก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานในครั้งนี้นะครับแล้วก็ขอให้เป็นเป็นพี่น้องกันแล้วก็ดูแลกันตลอดไปอย่างนี้ตลอดไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอ และขอทำให้ดีที่สุด